เรามีเวลาสร้างบารมี อยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด จึงไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิต บัณฑิตทั้งหลาย ท่านจะรีบสั่งสมบุญ เพื่อเป็นเหตุให้เข้าถึงความสุข ภายในที่แท้จริง ความสุขจากใจหยุดนิ่งนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่จะเอาสมบัติแก้วแหวนเงินทอง มาแลกก็ไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง เพราะใครทำใจหยุดนิ่งได้ คนนั้นก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เป็นสุข ที่ตรงกันข้าม กับสุขที่เกิดจากเบญจกามคุณทั้งหลาย ในโลกนี้ เป็นสุขที่เที่ยงแท้ เป็นอมตะ เพราะฉะนั้น ถ้าหาก เราตั้งใจลงมือทำในวันนี้เนี่ย ก็จะได้วันนี้ หรือแม้วันนี้ยังไม่ได้ผล ก็จะเป็นอุปนิสัย ติดตัวไปให้เราน่ะ ได้เข้าถึงธรรมในวันข้างหน้า มีธรรมภาษิต ที่กล่าวไว้ ในมหารัฐวิมานว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นมุนี เมื่อใครๆ หวังอยากเป็นผู้มีอายุ วรรณะสุขะพละ และรูปอันประณีต อย่าพึงมีใจข้องอยู่ในสิ่งอื่น พึงยังข้าวและน้ำ อันตนตกแต่งดีแล้วเป็นอันมาก ให้ตั้งไว้ในพระพุทธเจ้า เพราะใครๆในโลกนี้หรือโลกอื่น จะเป็นผู้ประเสริฐกว่า หรือเสมอด้วยพระพุทธเจ้ามิได้มี พระตถาคตเจ้านั้น ถึงแล้วซึ่งความเป็นผู้ ควรบูชาอย่างยิ่ง กว่าบุคคลผู้ควรบูชาทั้งหลาย ของชนผู้มีความต้องการบุญ แสวงหาผลอันไพบูลย์ นี่ก็เป็นถ้อยคำของเทพบุตรองค์หนึ่ง ที่สามารถ ทำจิตใจของท้าวสักกะจอมเทพให้หวั่นไหวได้ ซึ่งลูกๆก็คงพอจะจดจำกันได้ว่า ในยุคเริ่มต้นของการประกาศศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระอินทร์ท่านยังประมาท ในการเสวยทิพยสมบัติอยู่ ยังไม่ได้โอกาสบำเพ็ญบุญกับพระอริยเจ้า ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันเลิศ บุญกุศลที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ซึ่งส่งผลให้ได้ มาเป็นท้าวสักกะจอมเทพนั้น ก็ไม่ได้ทำถูกเนื้อนาบุญ แม้จะได้รับการยอมรับให้เป็นจอมเทพ ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่เมื่อเทียบรัศมีกาย อายุไขเทพบริวาร หรือทิพยประสาทของพระองค์ กับเทพบุตรผู้มีบุญอื่นๆแล้ว จะรู้สึกว่าเทียบกันไม่ได้เลย โดยเฉพาะในยุคแรกๆรัศมีกายของพระอินทร์ จะด้อยกว่าทวยเทพที่ขึ้นไปใหม่ เพราะเทพเหล่านั้น ได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ คือได้ทำบุญกับทักขิไณยบุคคล มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น จึงทำให้ได้ทิพยวิมาน ที่ใหญ่โตโอฬาร อายุขัยก็ยืนยาวกว่า คือ หมดอายุขัยจากสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย ก็จะจุติขึ้นไปอุบัติในชั้นสูงสูงต่อไป เวียนวนอยู่ในชั้นชกามวจรภูมิ จนกว่าจะหมดบุญกันเลยทีเดียว บางท่านไม่ได้ยอมกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ท่านได้ประพฤติธรรมต่อในสวรรค์ และก็ไปอุบัติในพรหมโลก บางท่านเจริญสมาธิภาวนา จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในพรหมโลกก็มี หากจะเปรียบแล้ว ก็เหมือนชีวิตของมนุษย์ในโลกของเรา บางท่านก็ไม่ได้ร่ำรวย เป็นอภิมหาเศรษฐี แต่ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต มีคุณธรรมสูงส่ง พอที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำ เช่นเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นประธานาธิบดี สำหรับบางคนไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งทางโลก แต่มีสมบัติมากมายก่ายกอง มีบ้านเรือนคฤหาสน์ใหญ่โต ประหนึ่งจำลองสวรรค์ลงมา แล้วก็รวยที่สุดในโลกเป็นต้น ชาวสวรรค์เขาก็มีความเป็นอยู่ คล้ายๆกับชาวโลกเรานี่แหละนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ หลวงพ่อจะกล่าวถึงเทพบุตรองค์หนึ่ง ผู้แม้ไม่ได้เป็นจอมเทพของชาวสวรรค์ แต่ก็มีรัศมี มีอานุภาพ ยิ่งกว่าจอมเทพในสวรรค์ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล พระมหาโมคคัลลานเถระ ท่านได้เที่ยวจาริกไปในเทวโลกตามปกติ ดังที่เคยประพฤติมา ในวันนั้น ท่านได้ไปพบกับโคปาละเทพบุตร ผู้กำลังออกจากวิมาน ขึ้นรถทิพย์คันใหญ่ เทียมม้าพันหนึ่ง เพื่อไปเที่ยวเล่นในอุทยานสวรรค์ พร้อมด้วยบริวารอีกมากมาย เนื่องจากเป็นขบวนราชรถที่ใหญ่โตมาก ไม่มีเทพองค์ไหน ที่จะยิ่งกว่า หรือเสมอเหมือนก็ไม่มี เพราะฉะนั้น ท่านยังได้รับฉายาว่า มหารัฐเทพบุตร พระเถระได้สังเกตดูลักษณะของม้าทิพย์ ที่กำลังนำเทพบุตรผู้เป็นเจ้านายไปสู่อุทยาน เห็นว่ามีลักษณะพิเศษ มีอยู่ด้วยกันพันตัว รุ่งเรืองดังท้าววาสวะ ผู้เป็นเจ้าแห่งเทวดา ทูปรถทั้งสองก็ล้วนสำเร็จด้วยทอง มีลูกกรงจัดไว้ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย โชติช่วงเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ รถคันนี้คลุมด้วยข่ายทอง วิจิตรด้วยรัตนะต่างๆมีรัศมีสีรุ้ง โชติช่วงด้วยหมู่เทพ ผู้ถือพัดจามอน ดุมรถ ก็ประดับตรงกลางระหว่างล้อรถ วิจิตรไปด้วยลายร้อยลาย ร่างพรายดังสายฟ้าแลบ ดารดาษด้วยลวดลายวิจิตรพิสดาร กงใหญ่ของรถมีรัศมีตั้งพัน เสียงของกงล้อก็ฟังไพเราะ ที่งอนรถ ก็งดงาม ตกแต่งด้วยเพชรพราวแสงเหมือนดวงจันทร์ ม้าเหล่านี้เนี่ย ผูกสอดด้วยสายแก้วมณี สูงใหญ่ว่องไว มีกำลังเร็วมาก รู้ใจของเจ้านาย วิ่งไปได้รวดเร็วดังใจนึก ม้าทั้งหมดนี้เนี่ย สามารถก้าวไปได้อย่างพร้อมเพรียงกัน ทำใจผู้ขับยวดยานให้เบิกบาน เป็นยอดของม้าทั้งหลาย ที่ผูกสอดเครื่องประดับที่ทำดีแล้ว เสียงรถเสียงเครื่องประดับ เสียงกีบม้า เสียงร้องคำรนของม้า และเสียงเทพผู้บรรเลง ก็ไพเราะเหมือนดนตรีของคนธรรพ์ ในสวนจิตรลดา สวนเหล่าอัปสรเทพนารี ที่ยืนประนมมืออยู่บนรถ ส่วนเหล่าอัปสรเทพนารีที่ยืนประนมมืออยู่บนรถ มีดวงตาอ่อนโยน เหมือนตา ลูกเนื้อทราย มีขนตาดก มีรอยยิ้มจากดวงหน้า พูดจาก็ไพเราะน่ารัก คลุมด้วยข่ายแก้วไพฑูรย์ มีผิวละเอียด ได้ส่องแสงสว่างไปทั่วสิบทิศ โดยอาศัยเครื่องประดับที่คอ ที่มือ ที่เท้าและที่ศีรษะ เหมือนดวงที่กำลังอุทัย ดอกไม้และเครื่องประดับ ที่แขนทั้งสองไหวพริ้ว เพราะแรงลม เปล่งเสียงกังวานไพเราะจับใจ เมื่อเห็นดังนั้น พระเถระก็ได้ถามว่า ดูก่อนท่านเทพบุตร ท่านมีเทพกัญญาส่องรัศมีอยู่สองข้าง ในรถของท่าน ดุจท้าวสักกะผู้ทรงวชิราวุธ เมื่อก่อนท่านทำกรรมอะไรไว้ หรือว่าได้ชอบใจการประพฤติธรรม และการสมาทานวัตระอะไร ผลนี้คงไม่ใช่ผลของกรรมเล็กน้อยที่ท่านทำไว้ ท่านรุ่งโรจน์ข่มหมู่เทพเป็นหนักหนา ช่วยเล่าบุพกรรมให้อาตมาฟังหน่อยเถิด มหารัฐเทพบุตร ได้ฟังถ้อยคำที่ยกย่องของพระเถระเช่นนั้น ก็ปลื้มอกปลื้มใจ จึงเล่าบุพกรรมของตนเองเนี่ยให้พระเถระฟังว่า ตัวเองน่ะโชคดี ที่ได้เกิดในยุคสมัยของพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายมหาทานกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก ได้มีโอกาสถวายทาน ที่เป็นดุจดังอสัตถิสทาน และก็ตั้งใจฟังธรรมอยู่เป็นประจำได้รักษาศีลห้า ไม่เคยด่างพร้อย และได้เจริญภาวนาตามสมควร เมื่อละจากโลกนั้นแล้ว ก็ได้บังเกิดในวิมานทองร้อยโยชน์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอัปสร หลายโกฏเป็นบริวาร ด้วยอานุภาพแห่งบุญตามที่สั่งสมไว้ รถเทียมม้าอาชาใน เป็นทิพย์พันตัว ที่สำเร็จด้วยรัตนเจ็ดก็บังเกิดขึ้น เทพบุตรท่านนี้ ได้เสวยทิพยสมบัติในดาวดึงส์ จนสิ้นอายุไขแล้วก็ท่องเที่ยว ไปไปมามาอยู่ในเทวโลกทั้งหกชั้น ยังไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เลย พอในยุคพุทธกาลนี้เนี่ย ก็ได้ย้อนกลับมาบังเกิดเป็นเทพบุตรที่ดาวดึงส์อีกครั้ง ก็ยังได้ชื่อเดิมว่าโคปาละเทพบุตร เทพบุตรก็ได้สรุปเรื่องราวให้พระเถระฟังว่า สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้สูงสุด กว่านรชนทั้งหลาย ผู้เปิดประตูแห่งอมตะนคร ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสไม่คลอนแคลน ได้ทำบุญจนตลอดชีวิต ละจากอัตภาพนั้น จึงเป็นผู้เสมอกับพระอินทร์ รื่นรมอยู่ในเทวบุรี ข้าแต่ท่านพระมุนี บุคคล เมื่อหวังอายุวรรณะสุขภละ และรูปอันประณีต พึงถวายทานแด่พระพุทธเจ้า ไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกหน้า ไม่มีผู้ประเสริฐสุด หรือเสมอด้วยพระพุทธเจ้าอีกแล้ว พระเถระรู้ว่า เทวบุตร กำลังมีจิตปราศจากนิวรณ์ และมีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยอยู่ก่อนแล้ว ท่านจึงแสดงอริยสัจสี่ให้ฟัง มหารัฐเทพบุตรก็น้อมจิตตามกระแสธรรม เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้น ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ผู้ไม่มีวันตกต่ำในสังสารวัฏอีกต่อไป เราจะเห็นว่าการเทียบความสว่างของรัศมีกายก็ดี อายุวรรณะสุขภละ ยศหรือความเป็นอธิปไตยทั้งหลายก็ดี ต้องอาศัยบุญอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะเทียบกับเทพนิกายเหล่าอื่นได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้รักในการสั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่ เราต้องเพิ่มทั้งศรัทธา และกำลังใจในการสร้างความดี มุ่งมั่นว่าจะสั่งสมบุญทุกอนุวินาที อย่าให้โอกาสดีๆผ่านเลยไป ต้องเก็บเกี่ยวบุญทุกอย่าง ทั้งทานศีลภาวนา แม้บุญเล็กบุญน้อยก็ไม่มองข้าม แล้วเราก็จะเป็นผู้มีบุญใหญ่ ติดตัว ข้ามภพข้ามชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์